ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผมมารีวิวนะครับผม โดมินิกโชลังเก้นะโดมินิกโชลังเก้นะครับผมเคยอยู่เชลซี นะครับผมเคยอยู่เชลซีเคยอยู่ลิเวอร์ นะเคยอยู่เชลซีเคยอยู่ลิเวอร์อยู่ในทีมไหนอีก ในทีมไหนอีกนะครับผมโอเค โชลังเก้นะครับผมโชลังเก้อยู่เชลซีอยู่ลิเวอร์ นะเคยอยู่นะเคยอยู่ มานะครับผม92บวกได้95นะเป็นเท้าขวา26ปีเท่านั้น ก็ กลางๆนะครับผม goal pressure นะฮะ เกมรุก88บอล control 79เลี้ยงบอล79แล้วบอลกับตัว77ส่งสั้น73จบสกอร์88ลูกโหม่ง81นะ speed เหรอ speed 81โอ้โห พลังการยิง85แข็งแกร่ง83 stamina 84ถ้าดูจากความโดดเด่นนะผมว่าหาช่องกับจบสกอร์ดีสุดแหละ ดีสุดแล้วแต่เพิ่มเติมมาก็คือมีความแข็งแกร่งนะ มีความแข็งแกร่ง นะครับผมลูกโหม่งได้กระโดดได้นะฮะโชลังเก้ skill ก็จะมี double touch มีโหม่งมีปั่นโค้งยิงลูกฮุกยิงลูกพุ่งยิงท่ายากตอกส้นยิงโดยไม่ต้องจับบอลจุดโทษแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะครับผมโดมินิกโชลังเก้ นะฮะก็ เหมือนจะเล่นง่ายไหมไม่รู้เหมือนกัน เหมือนจะ แหมแต่มันเด่นก็หาช่องก็จบสกอร์นะแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะไม่ถึง90นะครับผมโอเคก็ต้องลองดูนะครับผมไปจับลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคครับผม
The opening day of the competition, accompanied by all the regular hype and expectation.
นะเกมแรกสำหรับ โดมินิก โชลัง เก้ นะฮะ จะเล่นได้จะเล่นดีหรือเปล่า
The entrants start together on the same line.
overall ไม่ได้เยอะ 95 นะครับผม 95 แต่ก็มีทีเด็ดตรงที่ว่าหา
Everybody has nothing.
ช่องโอเคจบสกอร์โอ
Previous editions of this competition have provided so much drama down the years, so much romance as well.
เคนะครับผม โดมินิก
This year's vintage will no doubt do.
ผิดสุดนิด หน่อยนะครับผม
He's going to be disappointed with that.
มาที่ โชลังเก้ฮะไปอย่างงี้
That pass isn't the best.
จ่ายไม่สวยเท่าไหร่ นะจ่ายยัง ไม่สวยเท่าไหร่
That's ruffled a few feathers.
มาที่
Jim, what would you say are his most notable qualities?
โชลังเก้ฮะ ขวาว่างเปิดมาลูก นี้
Well, as you'd expect from a striker, Peter, he's got
เอายังไป ได้ไหมโอ้โหคือลูกอย่าง เงี้ย
a very good eye for goal.
ควรจะได้ฟาวล์นะเว้ย
You don't get all that many chances when you're up against the top-class defence, so you need a reliable...
นะ มาโชลังเก้พลิกมาให้ ซอนก็ถึง ยิงเลยละกันนะครับผม จ่ายมาตอนแรกเหมือนจะไม่ถึงนะ ดักได้นะ
Well, we could be a little critical of that defence then, but the timing was pretty much perfect.
จ่ายมา โอ้โหคือ นะ นะครับผมโอเค มา assist ไป1ใน PES เนี่ยที่ผมคาใจที่สุดคือจังหวะฟาว
Bournemouth penetrate first.
บางทีจังหวะที่ควรจะได้ฟาวคือไม่ได้จริงๆ
It is a truly precious lead.
นะ โชลังเก้วิ่งแล้ ว
Oh, that goal has got the whole stadium rocking here.
ถึงก่อนด้วย ถึงก่อนด้วยถึงก่อน
This is exactly the kind of atmosphere the players should feed off now.
ด้วย แต่ ยังครับผมนะมันก็ค่อนข้างช้านะ
Lofted upfield. They need to play this quicker in transitions like this.
ค่อนข้างช้าได้ครองบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผม โชลังเก้ฮะ จ่าย ผิดคน
Well, it's a nice idea, but the
จริงๆออกข้างนะโชลังเก้เหมือนเดิมออกข้างมาให้กักปูให้
Gakpo.
โชลังเก้ถึงเสา
Now this could be a chance.
แรกโอ้โหจะเน้นเสาแรกแบบสวยๆสักหน่อยเล่นท่ายากไปอีกที
Shooting chance! And he smashes that clear.
น่าจะเน้นเสาแรกแบบเต็ม ข้อนะครับผมชนเสา
It's a decent chance to counter-attack.
นะ
Now it's Gabriel Jesus.
แม่นเสาจริงๆนะครับ ผม
To set free was absolutely top-notch.
โชลังเก้ฮะอุ้ยยักเกือบ แล้วเกือบหลุดแล้วนะ
And they really needed it.
ตีบรรยากาศนะผมโชลังเก้วิ่งแล้วกักโปหล่อสวยๆ
This is the time you need that pace. Onto that.
ปาดกลับมายิงเรียบร้อยไปดีโอ้โหเท้าซ้ายก็ได้ว่ะ
Big chance! Dispatched clinically.
คมๆอยู่นะ
And again they hit the front.
คมๆอยู่นะนะครับผมอุ้ยแต่หน้าเหมือนนะหน้าเหมือนไม่ใช่หน้าการ์ตูนนะครับผมนะดอมินิกโชลังเก้โอ
As simple as you like.
เค
The outcome utterly inevitable.
assist 1ยิง1 ในเกมนี้สวยๆไป ดิ
Well, the keeper has every right to have a moan at his defenders for that because they never got tight to the score.
สวยๆไป ดิจ่ายกลับมาโอ้โห ซ้าย ไม่จับนะครับผมจะจ่อฮะ
Simple as.
มาแล้วมาแล้ว บริการนะผมมาที่กักโปฮะ คืน
Odegaard.
มาที่ โชลังเก้
Solanke played out towards the right wing.
ซอ นโชลังเก้วิ่งเยอะๆไม่ถึงนะครับผม
And the follow-up!
โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับ ผม
Decent effort as the first half draws to a close.
นะยิง 1 assist 1 สำหรับ โดมินิกโชลังเก้นะ
So half-time, no shortage of action and talking points at both ends of the field.
ครับผมถือว่าโอเคอยู่ นะ ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับผมจังหวะ assist เนี่ย
3 goals to light up the crowd
อาจจะงงๆหน่อยแต่จังหวะยิงเท้าซ้ายโอ้โห
and a fair reflection of
คมๆเลยฮะโอเค
the territorial state of play
ต่อเกมครึ่ง หลัง นะครับผม โดมินิก โชลังเก้
with the half-time scoreline
ถือว่า
2-1.
เล่นได้ นะครับผมถือว่าเล่นได้ยังอาจจะยังไม่
It is quite a game, breathless and laced with excitement.
ได้โหดมาก นะถือว่าเล่น ได้ นะฮะ
Well, we've had
มา
Bernardo Silva attempts a clearance.
ที่โชลังเก้ฮะ ข้างก่อน คืน
Son Heung-min
ไปได้ไหมโชลังเก้อยู่ข้างหน้าโอ้โห
fiddles it through.
คือจังหวะ จ่ายเนี่ยโชลังเก้มัน
That has been
ก็วิ่งอยู่นะแต่มันไม่ผ่อนว่ะไปผ่อน
cut short.
speed ลงนะฮะ กลัวล้ำหน้าหรือ
And it's Bernardo Silva.
เปล่า โชลังเก้ฮะออกข้างไปก่อนไม่ สวยนะครับผม
No, that was never going to make it.
จากข้างยังไม่ดีเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวดูสิว่า โชลังเก้ เจอเข้าจากข้างหลังก็ยังไม่ได้ฟาวอยู่ดีนะครับผม
It's Bernardo Silva.
นะเสียบอล
Now it's
โชลังเก้โมงมาให้โอเดการ์ดฮะ ฝั่งนี้โคตรว่าง
He's in plenty of space here.
ไปเลยกักโป กระชาก
He's left his
โชลังเกม จ่ายย้อนหลังนิดเดียว
Ederson can pick that up.
ว่ะ นะจ่ายย้อนหลังนิดเดียวโอ้โหจังหวะสำคัญเลยครับผม
Bernardo Silva,
นะไม่แม่น
who's made his mark on this. Bernardo Silva.
กักโปผม มาเลยครับวิ่งเลยฮะ
Decent ball.
วิ่งมาแล้วโอ้โหแข็งแกร่งสู้ฟันได้ไม่ได้ อันนี้ต้องยอมนะครับผมโชลังเก้ บอลถึงก่อนก็จริงแต่แข็งแกร่งสู้ฟันได้ไม่ได้อะโชลังเก้
Carry on.
ตอกส้นไป
That's the job in a nutshell now.
มาที่เมาส์ถึง มาซอนฮึงมินย้อยๆขึ้นโมงล้ำนะเอ้าไม่ล้ำด้วยนะครับผม เรียบร้อยดีครับไม่ล้ำลูกนี้ก็เจียมๆไปดียิง1 assist 1ไม่ใช่ ยิง2 assist 1นะครับผมนะ
It was a great header.
แม่โมงก็ดีนะ
The invitation was irresistible and the finish
เหมือนจะล้ำแต่ไม่ล้ำเหมือนจะล้ำแต่ไม่ล้ำมา
unerring.
ได้การ
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can.
นะโชลังเก้ เอาเรื่องอยู่ นะ โชลังเก้ฮะเอาข้ามมาที่ กักโป
Out to the left it goes. Oh, that's such a good run.
ถึงก่อนสวย โชลังเก
More of that, please.
้เตรียมยิง เตะบอลไม่ถึง
Oh, well played.
โอเคจบเกมแรกนะครับผมโอ้เกมนี้โชว์ฟอร์มได้
And that is it. The referee has seen enough.
อย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะครับผม
Bournemouth
เกมแรกเท่านั้นโอ้โห
have done it. The perfect outcome
นะครับผมโอเค
in this most pressured of games.
ยิง 2 assist 1นะ
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
ฮะ ยิง 2 assist 1โอ้ แล้วครองบอลน้อยกว่าด้วยนะ
From a manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, or certainly result-wise.
นะฮะโอ เค โช ลังเก้ได้ไป 7.5 นะครับ ผม
This is a game they wanted to win for so many reasons,
7.5 สวยๆว่ะ นึกว่าจะเล่นไม่ได้เล่นได้เหมือน กันนะ
and his players did a sterling job carrying out
เล่นได้ เหมือนกันเนี่ยลูกเนี้ย
the instructions.
นะจังหวะ assist เนี่ย
Thoroughly enjoyable.
เหมือนเขาจะดักได้แต่มันไปเยอะมัน คือ เขาวิ่งเลย
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
ไปแล้วไง นะ วิ่งเลยไปแล้วเจอซอนยิง เข้าไปก็เรียบร้อยนะครับผม เหมือนจ่ายไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ แต่จ่ายโอเค นะแล้วก็จะมีลูกยิงนะครับผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ก็จะมีลูกยิงของโชลังเก้นะฮะ ลูกนี้ไม่ใช่นะครับกักโปปัดมาแบบสวยๆเท้าซ้ายคมๆนะเท้าซ้ายคมๆนะครับผมทำชิ่งกับกักโปสวยๆแล้วก็ปังนะครับผมโอ้โหดีจัด เกมนี้ถือว่าเล่นดีนะ เกมนี้ถือว่าเล่นดีแล้วก็จะมีจังหวะลูกโหม่งนะครับผม ลูกโหม่งของ โชลังเก้นะลูกนี้นะครับผมซอนยกย้อยโหม่งโอ้โหเรียบร้อยโหม่งสวย โหม่งสวยเสาแรกไปเลยนะครับผมโอเคไปต่อเกมที่2กันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเคครับผมเกมที่ 2นะฮะโดมินิก
Bournemouth preparing to celebrate.
โชลังเก้นะเกมแรกถือว่าโชว์ผล
They are potentially 90 minutes away from promotion.
งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ
They just need a single point.
ยิงไป 2 แอสซิสต์อีก
It would be, no question, the biggest point of this campaign.
1 นะครับผมโอเค เกม นี้ จะมีผลงานบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นดีแค่เกมเดียว
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
มา เกมเริ่มนะครับผมโชลังเก้ฮะปัปปี้มาอย่าง นี้โชลังเก้ถึง
Action has already started.
เหมือนจะถึงบอลก่อนแหละแต่แตะบอล
Bournemouth cannot afford to slip up here.
ขึ้นหน้าไม่ได้นะเอา
Terrific support, and they're going to need it all.
มา ปัป เป้ แม่รอเพื่อนก็นานไปหน่อยโชลังเก้
Solanke. And smartly reclaimed.
ยังไม่ได้ยิงนะครับผมแม่โอกาสเขาพลาดเหมือนจะได้ แต่ก็ยังฮะ
It's a little off target.
โชลังเก้ฝากสั้นๆคืนมา
Odegaard.
นะมันอยู่หน้า
Unable to make it happen for all his good intentions.
กรอบเขตโทษของเขาหลายหลายจังหวะเหมือนกันนะแต่ยังทำไม่ได้ฮะโชลังเก้
Solanke.
กลับก่อน แน่นๆเลยฮะ แน่นแน่นเลยนะครับผมพลิกตัวไม่ได้
Now it's Bellingham.
โชลังเก้ฮะ
Bellingham did well to emerge with the ball.
คืนจ่ายบอลอาจจะช้านิดหน่อยนะลูกนี้โอ้โหถ้าแทงหลุดได้นะผมว่ามีโอกาสนะแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
That's a contest to keep an eye on.
เบลลิงแฮมอะโชลังเก้
Solanke.
แต่บอลลั่นแหมเกมนี้คือแต่บอลนิดหน่อยวันไหนไม่ถึงตัวตลอดนะฮะ
The finish.
เบลลิงแฮมอะโชลังเก้
Oh, easy pickings there.
จ่ายกันเอาง่ายคือต่อบอลไม่ติดจริงๆเกมนี้
And it's Neymar.
นะต่อบอลกันไม่ค่อยติด โชลังเก้โอเดกาดมาที่ลุยดีอาร์ตไปเลยครับผมโชลังเก้อยู่ข้าง
Diaz.
หน้า
He's got away.
โชลังเก้อยู่ข้างหน้าแต่โอกาสจ่ายยังไม่มี โอกาสจ่ายมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> โอกาสยิงครั้งเดียวนะครับผม เรียบร้อยเลย 1-0 จากโชลังเก้นะเอาดี
Is this the moment? The moment he made it happen.
ไม่ธรรมดานะ
The moment they made it happen.
ไม่ ธรรมดานะถึงมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่มันก็พอขึ้นเกมลุก
Really tidily gathered
สวยๆได้เหมือนกันนะ
and ultimately down in the space.
นะโอ เดกาดนะโชลังเก้สั้นๆออกข้างมาหลุยเหมือนเดิม
Bournemouth have their opener.
มาให้เบล ลิงแฮม
It is a goal of real significance.
ปาดจบไหมไม่จบ
This is going to make things very interesting, as their opponents will have to take super header, wonderfully acrobatic.
นะยังไม่แม่นยังไม่ แม่น โอเดกาดนะโชลังเก้ยังไม่ถึงอยู่ดี ฮะ
There are choices. There's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
โอเดกาด โชลัง เก้ มีเอ็มบัปเป้รออยู่มาเป้เป้
but you still have to take your chances. Brilliant.
เป้จี๊ดเป้ตัวจี๊ดเปิดมาโชลังเก้
Ah, that's a fine interception.
ยิงไม่ถนัดอีกแล้วนะครับผมไม่ไปเปิดย้อนหลังด้วยแหละโอ เค
And that is going to be the final action of the first half.
จบเกมครึ่ง แรกโอ้ถือว่า
It's a half-time and it is all square.
พอใจนะผมพอใจกับ ผลงานมากโอกาสยิงแค่1 ครั้งเ ป็นประตูนี่คือว่าสุดนะ
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
สุดอยู่นะโชลังเก้นะครับ ผม ใช้โอกาสไม่เปลือง
It's a goodish game, this, and at half-time,
นะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้โหดมากแต่ผมว่าเล่นได้
it's 1 each.
แล้วก็ พึ่งพาได้เหมือนกัน
Well, the scoreline indicates a pretty tight game, but there has been a lot of action in it,
นะครับผมพึ่งพา ได้นะโอเค แต่จะมีแบบ จับบอลลั่นบ้างนะครับ ผมไม่ได้เร็วนะอะไรเงี้ยแต่ยิง
and it has been an exceptionally good watch.
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องยิงเนี่ยผมว่า
The score at half-time,
พึ่งพาได้นะ
1-1.
พึ่งพาได้โอเคต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมมา โดมินิกโชลังเก้ยิงไป1ลูกเลยนะ ยิงไป1ลูกเลยนะนะมาฮะ โชลังเก้ ลูกเคลียร์ เบลลิงแฮมสั้นๆเอ้าวิ่งหนีทำไมเหลา
So it's back to business. He's
เต็มข้อไม่ต้องขอบ
Solanke!
นะส่องไกลเต็มข้อคือ
Oh, no shortage of confidence there.
อยากเลี้ยงเขาอีกแหละ แต่ค
Well, at least the crowd are appreciative of his efforts.
วามเร็วมันได้แค่ นั้นนะครับผมถ้า เลี้ยงต่อผมว่าโด นตัดแน่นี่ก็เลยลองส่องไกลฮะยังไม่ตรงกรอบนะครับผม โช ลังเก้ฮะ
Gets it away.
ออก ข้าง
Lyon making a fresh attempt to release someone in behind from back to front,
แล้วก็ ไม่ถึง จะปัดเข้าในเลย แต่ยังไม่ถึงฮะ
and this is something different. Forward to join the attack.
โชลังเก้ฮะมา มีเป้อยู่ฝั่งนี้เป้ไป ก่อนแล้ว
Look, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
ไปก่อนแล้วกระชากอีกทีแล้ว ก็ยกเบาๆโชลังเก้เรียบร้อยเลย โอ้โหยังชอบเลยว่ะ นะครับ ผมยังชอบเลย
It is in their hands again.
ว่ะ
Could that be the decisive blow?
ยิงก็ได้โหม่งก็ได้ ว่ะ ของดีของดี นะครับผมของดี
Well, what a time to do it.
เลย
What a time.
โอ้โหยิงก็ได้โหม่ง ก็ได้เจมนะครับผมโชลัง
Someone was going to have to be brave,
เก้
and it was certainly...
โอเคครับผมต่อเกมครึ่งหลังนะฮะสำหรับ
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
โชลังเก้ไม่ใช่เกมครึ่ง หลังดิ เมื่อกี้หยุดเกมนะหยุด ลืมไป
Yeah, I think he's trying to stay one step ahead of his opponents here, maintain the upper hand, so to speak.
เมื่อกี้หยุดเกมเปลี่ยนตัวนะครับผม มา ได้ บอล
I can see that.
เมสซี่ ข้างหน้ามีโชลัง
Bournemouth take the lead.
เก้รออยู่แล้วแต่หาจังหวะ จ่ายสวยๆอย่างนี
Solanke, big chance!
้ จบไปดีโอ้โห
It's a goal!
เฮ้ยของดีว่ะ
And with that goal comes comfort!
ของดีว่ะไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำแน่ๆนะครับผมแตะด้วย
The invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion.
เท้าซ้าย ของดี ว่ะ ของดีว่ะ ทำให้เกมครึ่งแรกเดี๋ยวตึงจัดโอกาสยิงน้อยมากพอครึ่งหลังวันเนี้ยเริ่ม
And that means just one thing,
แล้ว เริ่มไหลแล้วนะครับผมสกอร์เริ่มไหลแล้ว
match ball. And the frightening thing is
เป้โชลังเก้ขอแล้วแต่มาถึงก่อนฟันได้ด้วยแต่ความเร็วไม่มีแข็งแกร่งจะใช้ความแข็งแกร่งปัดเข้าในซะหน่อยยังไม่ได้อะเอ้าเดี๋ยว
Solanke. He's left his man.
เอ้าไม่ได้ทุ่มเฉย นะไม่ได้ทุ่มเฉยเลย มาที่ลุยดิอาร์นะเมสซี่โชลังเก้
It's a promising build-up, this.
มาอีกแล้ว
Plenty of really nice passing.
ดึงเข้าในแล้วก็ปั่น เสียได้เฉยนะครับผม
What a crack confirmation that there will be 4 minutes stoppage time.
ปเป้ฮะ โชลัง เก้สั้นๆ
Now it's Bernardo Silva.
ไป ออกข้าง
Oh, that's a key interception.
โดนดัก
Like.
ปั๊มมาได้ฮะแต่ก็ไม่ได้บอล
And it's Ward-Prowse.
ปั๊มมาได้ก็จริงแต่ไม่ได้บอลเอาได้แล้ว โชลังเก้
Solanke.
โอ้จ่ายผิดคน
And that is that.
นะคือฝั่ง เนี้ยฝั่งขวาเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้ว
A statement win on a crucial day,
โอเค นะครับผมแฮตทริก ไปดีเกมนี้ โชลังเก้แฮตทริกว่ะ
and now major tests await.
นะโชลังเก้แฮตทริกว่ะ โอ้แล้วเกมเป็น
How do you look back on the game then, Jim?
รอง ทั้งสองเกมทั้งเกมแรกทั้งเกมนี้เลย
What a game. What a performance. And right when they needed it, Peter.
นะครับผม โอเค
How many teams have in the past got it so wrong on the day
8.5 นะ 8.5 นะ โอ้โหแฮตท ริกว่ะ
and took a long time to recover or worse?
นะ
I just think we should offer our congratulations.
ของดี ว่ะ ของดีว่ะนี่คือลูกแรกนะครับลูกนี้ยิงยากเหมือนกันเพราะว่าจังหวะสวนกลับแล้ว ก็
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
คือมันก็ เนี่ย นะครับผม ยิงเสกไปตรงนั้นนะมีกองหลังกับประตูนะครับผมแหวกเข้าไปได้เฉย นะโชลังเก้ ปังโอ้โหเรียบร้อยสวยๆลูกนี้ นะแล้วก็จะมีจังหวะยิงคงยิงคืนบ้างนะครับผมลูกนี้ครับผมลูกที่2ของโชลังเก้นะเป้คือ ลูกนี้คือนิ่มๆและไม่มีใครประกบเปิดย้อยๆโมงเรียบร้อย นะครับผมโมงคือไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคือบางคนเนี่ยโมงแม่งข้ามคานไม่รู้เป็นอะไรโอ้ยสวยๆสวยๆลูกนี้นะแล้วก็ลูกที่3คามาวิงก้านะครับผม จะให้อย่างสวยนะฮะปาดมาอย่างงี้ปังโอ้ยิงไม่ได้ฉีกมากจริงๆนะยิงไม่ได้ฉีกมากแต่ความที่แบบมันจ่อๆนะมันจะจ่อแล้วมันเซฟยากนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นของดีเลยนะครับผมเป็นของดีเลยในรอบนี้นะในตัวนี้โชลังเก้นะครับผมจะยิงก็ได้จะโหม่งก็ได้โอ้โหได้หมดนะ stat ไม่เยอะ overall ไม่ได้สูงมาก แต่เล่นดีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.